ด่วนแจ้งประชาชน ใครมีรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์วันที่ 1 เมษายนนี้ตำรวจเอาจริง ถ้าไม่อยากพลาดดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ สำนักงานตำรวจแห่งชาติร่วมกับกรมการขนส่งทางบก พร้อมบังคับใช้มาตรการเสริมสร้างวินัยจราจรและลดอุบัติเหตุ โดยผู้ขับขี่ที่ทำผิดกฎหมายจราจร ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2566 เป็นต้นไปไม่มีผลย้อนหลัง แล้วไม่จ่ายค่าปรับตามใบสั่ง เมื่อไปต่อภาษีรถยนต์ประจำปีทางกรมการขนส่งทางบกจะไม่ออกเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีประจำปีหรือป้ายภาษีตัวจริงให้ จะได้เพียงหลักฐานชั่วคราวใช้แทนได้ 30 วันเท่านั้น ยกเว้นจะจ่ายค่าปรับตามใบสั่งจราจรที่ค้างอยู่ทั้งหมดกับนายทะเบียน จึงจะได้รับป้ายภาษีตัวจริง ทั้งนี้ผู้ขับขี่ที่ไม่มีป้ายภาษีมีโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาท และถูกตัดคะแนนความประพฤติในการขับรถ 1 คะแนน สำหรับช่องทางตรวจสอบใบสั่งจราจรค้างจ่าย ประชาชนสามารถตรวจสอบใบสั่งค้างจ่าย และชำระผ่านออนไลน์ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ที่เว็บ https://ttm.police.go.th/eticket หรือตรวจสอบใบสั่งจราจรค้างจ่ายและชำระใบสั่งผ่านแอปพลิเคชัน ทางรัฐได้ พร้อมติดตามสถานะการชำระใบสั่งได้ด้วย ทั้งนี้หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามข้อมูลได้ที่ ศูนย์ควบคุมและสั่งการจราจรโทร 1197 สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ